สวัสดีครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา เอาจักรยานขึ้นเทรนเนอร์ให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับหลักๆเทรนเนอร์มันจะมี จุดยึดล้อหลังนะครับอยู่สองฝั่ง แล้วก็มี จุดที่ให้เราปรับอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นแกนสำหรับโยกนะครับสังเกตนะครับถ้าเราพับลงมา แกนนี้มันจะพุ่งเข้าด้านในนะให้เรางัดขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้มันอ้าออกสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็ทำการคลายออก คลายเพื่อเอาล้อหลังใส่นะครับ ล้อหลังที่จะขึ้นเทรนเนอร์นะครับ ก็สังเกตดู ตรงนี้นะครับ บริเวณแกนปลด ตรงนี้เป็นล้อ 700C fixed gear นะครับผมเอาเฟือง 12T ใส่เข้าไป โอเคไม่ใช่หลักๆของคลิปนี้นะครับคลิปนี้ที่จะให้ดูก็คือตรงจุดนี้นะครับเป็นแกนปลดเหล็กนะครับ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับแกนปลดเหล็กตรงหัวมันเนี่ยมันจะเป็นปุ่มๆนูนๆยื่นออกมาอย่างนี้เพื่อให้เข้าล็อกกับ ร่องของเทรนเนอร์นะครับ แกนปลดอลูมิเนียมบางรุ่นมันจะเป็นผิวเรียบกับแกนนี้ไปเลยนะครับมันจะขึ้น ล็อกกับเทรนเนอร์ไม่ได้นะครับ ให้เราหาแกนปลดเหล็กอย่างนี้นะครับส่วนมากจะแถมมาให้นะครับถ้าเรา ไม่มีก็ให้ซื้อแยกมานะครับอย่าเอาแกนปลดอลูมิเนียมขึ้นเทรนเนอร์นะครับเพราะว่ามันจะเสียหายได้ง่าย ใช้แกนปลดเหล็ก หลังจากที่เรา ถ่างเทรนเนอร์ออกทั้งสองฝั่งนะครับก็ให้เรา เอา เจ้าแกนปลดด้านหลังใส่เข้าไปแล้วก็ดัน จุดล็อกตัวนี้นะครับลงไปให้สุดเลยปึ๊บ แล้วก็หมุนเกลียวฝั่งนี้ ให้แน่นนะครับ พอตึงๆมืออย่าหมุนให้มันหลวมเกินไปนะถ้าหมุนหลวมแล้วเราปั่นเนี่ย เราอาจจะล้มลงไปได้นะเพราะมันหลุด หมุนตรงนี้แล้วก็หมุนจุดนี้เข้ามาล็อก หลังจากนั้นก็ให้เราปรับ ตรงนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ปรับให้มัน เพิ่มความหนืดให้กับ การปั่นของเรานะครับ ก็จะปรับแน่นมากแน่นน้อยก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับให้มันหนืดมากหรือหนืดน้อยนะครับ บางรุ่นใช้เป็นรีโมทนะครับก็ ใช้สายรีโมทช่วยในการปรับ แค่ตึงๆนะครับโอเค ผมจะลองขึ้นปั่นเทสให้ดู ประมาณนี้นะ โอเคนะครับสำหรับการ ติดตั้งจักรยานเข้ากับเทรนเนอร์ไว้ปั่นเล่นๆที่บ้านครับออกกำลังกาย ก็เทรนเนอร์ก็จะตรงนี้มันคือ ส่วนระบายความร้อนนะครับ ปั่นไปนานๆตรงนี้มันจะเสียดสีกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆก็ให้เรายกจักรยานลงนะครับ เพราะเวลาจอดไว้นานๆตรงนี้มันจะบี้ กับยางนะครับถ้ายางเราอ่อนยางมันก็จะแตกได้การติดตั้งจักรยานเข้ากับเทรนเนอร์ก็ ง่ายๆเท่านี้นะครับ การรีวิว การ DIY หรือสินค้าอื่นๆนะครับติดต่อสอบถามที่ป้ายชื่อนี้ได้เลยครับรายละเอียด อยู่ใน ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับภาพสินค้าอื่นๆขอบคุณที่ติดตามกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับสวัสดีครับ